จ้า ตอนแรกว่าสิบ่กินข้าวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เจ้านายตื่นขึ้นมาว่าไล่ไปอาบน้ำ ว่าสิพาไปตลาดจ้ะพี่น้อง กลับไปกลับมาผู้เฒ่าเนาะ โอ้ นะคะ แม่ก็เลยฟ้าวสิไปอาบน้ำค่ะ แต่ว่าตอนฟ้าวไปอาบน้ำ หลังจากที่จะกวาดบ้านแล้ว แม่ก็เลยมาให้ไปมาชมก่อนสิไปกินข้าวให้เบิ่งนะคะเนาะ มาชมนี่ค่ะ บักแตงค่ะแม่ บักแตงแม่เริ่มงามแล้วจ้ะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่แม่ปลูกบักแตงไว้ แต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่าเป็นเหี่ยวๆ เพราะว่าแม่ย้ายออกจากไอ้ที่ว่ามันมีหลายต้นนั่นแหละค่ะ ย้ายออกมาปลูก เพราะว่าหลุมมันบ่เกิดนะคะ รู้สึกว่าบ่แข็งแรงนะคะ บ่ผ่านดอกค่ะ นี่สามต้นนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีอยู่แค่นี้ละจ้ะ ปลูกไว้ส่ำนี้ลองเบิ่งนะคะ ว่าสิได้กินหมากบ่เด้อ แม่นบ่จ้ะ นั่นล่ะจ้ะ แม่ก็เลยอยากมาพามาเบิ่งก่อนสิพาไปกินข้าวค่ะพี่น้อง กินขั่วไข่นี่ล่ะจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งดอกบานชื่นแม่ค่ะ บานชื่นเกิดดีค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะ แต่ดาวเรืองบ่เกิดค่ะ โอ้ย บานชื่นน่ะ มาลองเบิ่งค่ะ เบิ่งดู เกิดบักหลายค่ะ เกิดเบิดสู่อันในเลยค่ะ เบิ่งดูค่ะ บานชื่นนะคะ แม่ลองเอามาบานไว้เบิ่ง ลองเบิ่งนะคะ นะคะ นั่นแหละจ้ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ นะคะ ก่อนสิไปกินข้าว ก่อนสิไปอาบน้ำก็เลยมา พามาเบิ่งฝั่งทางนี้ค่ะ เพราะว่าแม่บ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝั่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเบิ่งแต่ข้างทางพุ้นค่ะ มันสิมีอยู่สองข้างนะคะ อันนี้คือข้างบ้านทางสิเข้าไปทางในครัวเฮานะคะเนาะ โอ้ย เบิ่งสวนแม่ก็งามเลยจ้ะพี่น้องนะคะ นี่ก็วาสนาจ้ะ วาสนาด่าง โอ้ย สูงขึ้นหลายเติบแล้วจ้า โอ้ งามจ้ะ งาม งาม งามนะคะเนาะ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง โอเคเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่สิขอตัวไปอาบน้ำก่อนจ้ะ ก่อนที่จะพาไปกินขั่วไข่นะคะ ตอนแรกว่าสิบ่กินให้เบิ่ง ได้โอกาสได้คลิปอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อแม่ตอนกินขั่วไข่เลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า ตอนแรกแม่ว่าสิบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ขั่วไข่เนี่ยนะคะ ต่อจากคลิปขั่วไข่นะคะ นี่ค่ะ บทสรุปแล้วก็มากินให้เบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีเวลา เจ้านายเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิพาไปตลาด ก็เลยฟ้าวไปอาบน้ำ ปัดซื่อๆ บ่ได้ถูพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ ก็เลยต้องมากินขั่วไข่ให้เบิ่งคือเก่าค่ะ เบิ่งดูค่ะ มึงดูมันจะแซ่บๆ บ่จ้ะ โอ้ย มึงดูน้ำลายไหลมา มาจ้ะ จำว่าขั่วไข่เนี่ยแบบเย็นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็คิด ตอนแรกว่าสิกินต่อจากคลิปเลยจ้ะ มันบ่ไหวจ้ะ ต้องเฮ็ดงานค่ะ นะคะ ว่าสิถูบ้านแล้วก็จะสิกินว่าซั่นว่า บาดนี้เจ้านายเพิ่นบอกว่าสิพาไปตลาดว่าซั่น ไปอาบน้ำไปว่าซั่น เอา กินแล้วก็สิได้ไปตลาดจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มา ขั่วไข่แซ่บๆ บอกเลย หมากผักไส้อ่อมพี่น้อง มันเข้ากันคักกับพี่น้องเอ้ย เบื่อ คำใหญ่ๆ โลดเนาะ มันนั่งกินอยู่ข้างนอกค่ะพี่น้อง ข้างในมันเอา เปิดพัดลมอยู่มันถึงไกลค่ะ ปลั๊กมันบ่ค่อยถึง มื้อนี้ก็บ่มีลมข้างนอก อึ้งตึงเพิ่นว่า ตอนแรกผมว่าสิบ่ไป นี่เพิ่นว่าไปตลาดนะจ๊ะ ผู้เฒ่าเนาะ เอาแน่นอนบ่ได้ บ่ซ่าดอกพี่น้อง คั่วไข่พี่น้อง บอกว่าแซ่บ งาม หมากผักไส้สลับโบแซ่บค่ะ แดดแต่เช้า เบิ่งแสงแดด เพราะมันสามหน่วยเลย ถ้วยนี้พอดี ถ้วยผัก ไข่มาแล้ว มันจะแซ่บป่ะจ๊ะ ครับ เขาเข้าไปครับ เสียงไม่ค่อยหรอกพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามแม่เพิ่มกันนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ